สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องจันอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้ก็น้องจันก็สิหว่านกล้ากับแม่กับลุงคำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องสาวนางมานาพี่น้อง มากับน้องลูกจันแล้วก็ลุงคำเนาะพี่น้องมาหว่านกล้าพี่น้อง หว่านกล้า หว่านเพิ่มอีกเนาะพี่น้องหว่านได้แล้วสามตาแล้วก็สิหว่าน เถียงนากะ ยังบ่แล้วสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เป็ดน้อย <laughs> ปิ๊บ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  พี่น้องตะกร้าตัวที่หว่านแล้ว นี่ พี่น้อง สามตานะพี่น้อง อันนี้หว่านแล้วแล้ว บ่งามเนาะพี่น้อง มันคือออกบ่เบิดซ้ำ กะเฮงกะห่างกันได้บ่ สิได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มันยังออกบ่เบิดหรือแนวใดบุ บ่ออกพี่น้อง หว่านไปแล้วสามตาพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะ ได้จักใบหนึ่ง <coughs> สองสามใบพี่น้อง อีก 10 มื้อน่าสิได้ดำเนาะพี่น้อง ไถแล้วก็คาดพี่น้อง สิหว่านกล้าพี่น้อง นี่อ้ายสาวนางไถอยู่ ไถแล้วก็คาดเนาะพี่น้อง สิหว่านกล้า นี่หม่องเถียงเก่าเนาะพี่น้อง เถียงหม่องม้างไปแล้วเนาะ อ้ายกำลังคาด นี่แหละพี่น้อง คนเฮ็ดพาเฮ็ดก็บ่มี สามตาบ่มื้อนี้หรือสองตานี่ล่ะพี่น้อง ข้าวสอบหนึ่งเนาะ อ้ายกำลังไถ จักแล้ว นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ไถไฮ่ไถนา สาวนางยังบ่ทันได้ไถหัวเลยพี่น้อง มีแต่ไถตะกร้าพู้น ยังบ่ทันมีไผเฮ็ด ถ้าบ่าวคำแสงมาก็ยังบ่ทันมาเนาะพี่น้อง ถ้าน้องมาไถหัวให้ เขาก็ยังธุระเขาอยู่ เฮ็ดไปเองนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันบ่มีคนเนาะ แต่ใส่อ้ายนี่ก็พิการนี่ เฮ็ดพยาธิกับอันนั้นพี่น้อง
นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้องลูกจันทร์หว่านกล้านี่ นี่แหละ ปีนี้สงสัยนาสิงาม ข้าวสิงามเด้ น้องลูกจันทร์กับสาวนางกับแม่เพิ่น
เคยหว่านกล้าจัก
เออ ปีนี้กำลังปีแรก เพิ่นมาเฮ็ดไฮ่ทำนา
เดี๋ยวจะให้มันกลับหลังเด้อ หาหว่านไปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิซิดแฮง ซิดไปหน้าสิ
แต่พวกเฮามาช้า มีแต่คาเวียกไปหลกหญ้าสวนมันแหน่ ทำสวนแหน่ หลายอย่างหลายแนว เลยบ่ได้เริ่มต้นแต่หัวปีนำหมู่ นี่กำลังมาหว่านพี่น้องเอ้ย กำลังหว่าน
นี่พี่น้อง สาวนางหว่านกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สองตา นี่ นี่พี่น้อง หว่านแล้วแล้ว นี่พี่น้อง แล้วแล้วเนาะ สองตาพี่น้อง น้องลูกจันเนาะพี่น้อง ซอยแม่หว่าน <laughs> นี่คือฝีมือสาวนางเนาะพี่น้อง สาวนางก็ยังบ่เคยหว่านกล้าจักเทื่อเด้พี่น้อง แต่ก่อนก็มีแต่พ่อแม่เอื้อยพาเฮ็ดเนาะ สาวนางยังบ่ทันได้ลงมือเองจักเทื่อพี่น้อง นี่สาวนางลงมือเองเลยพี่น้อง สองตา ข้างเบื้องนี้ก็แม่พี่น้อง ข้างเบื้องนี้แม่เป็นคนหว่าน นี่พี่น้องกำลังเกิด นี่ก็เพลแล้วเนาะพี่น้อง 11 โมงกว่าละ สิได้พักผ่อนพี่น้อง ไปหาอิหยังกินเพลกัน อ้ายลาวไปหาหน่อไม้ถ่าแล้วพี่น้อง สาวนางก็สิได้ขึ้นเนาะพี่น้อง ไปหาเก็บผักแยงพี่น้อง ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ กินข้าวเพลพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักอีแยงไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง มันกำลังป่งใหม่ เก็บผักอีแยงแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง จักผักอีแยงดี จักผักอีแยงกะปูกันโลดบาดนี้ เพราะมันยังบ่ทันเป็นหลายเนาะพี่น้อง นี่สาวนางเก็บ ยังบ่พอพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ เพราะว่าฝนตกมันยังบ่ทันได้หลายเนาะพี่น้อง ผักอีแยงไปแกงใส่หน่อไม้จ้า หาวนไปวนมา ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຫຼາຍໆມັນຈັ່ງຫອມ. ກຳລັງເກີດພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍເຕີບລະ ໃສ່ຫຼາຍໆມັນຍັງຫອມພີ່ນ້ອງ. ເກັບຜັກອີແຍງກັບສາວນາງເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ກິນຕອນເພນພີ່ນ້ອງ. ຜັກອີແຍງທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ຫອມຂະໜາດເລີຍ ຫອມ ຫອມ ຫອມພີ່ນ້ອງ. ມັນກຳລັງເກີດນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ຕົ້ນມັນກໍຍັງນ້ອຍໆນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ພໍດີຫອມສ່ຳນີ້ ຫອມຂະໜາດ ສາວນາງມັກພີ່ນ້ອງ <laughs> ເວົ້າຈົນບໍ່ຖືກ. ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄືຊິພໍແກງແລ້ວແຫຼະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ແກງກິນຕອນເພນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຍົວໆເລີຍ. ມີແລ້ວ ຜັກອີແຍງສາວນາງເກັບມາພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີຜັກແກ້ມອີກພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລະ ນີ້ ຜັກ ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນນ້ອງລູກຈັນກິນຫຍັງມື້ນີ້? ແກງໜໍ່ໄມ້ເດ້ເຈົ້າ. <laughs> ບໍ່ມີແນວກິນ ປີ້ງໄກ່ກໍກິນເບິດລະ. ນີ້ ຫອມໆເລີຍ.
เออเหยียดแค้นว่ะ
เป็นทราย
แกงแล้วไปทีเรียบร้อยพี่น้อง
ใช่แต่เหือคอยแล้วไปเกาะเอาเลยขาด
<laughs> ยังมาปรุงอยู่หนองอีก แซ่บแล้วนะ กิน ยั่วๆมามาพี่น้องลงมือแล้ว เป็นอะไรรสชาติ
คักไอ้ดี
แซ่บอยู่บ่
สุดยอด เป็นอย่างเขาหิวข้าวกับบ่จัก
กำลังลง สองโมง
<laughs>
จนบ่ายโมงพี่น้อง
ลูกจันได้ลูก
ยังไม่ทันได้กินเลย
ยังบ่ทันกินเลย กินเผ็ดได้อยู่ติ กินโหลดตักใส่โหลดสิได้
เป็นอย่างคนแกล้งแสบหรือว่าเป็นอย่างเฮาหิวข้าวกับบ่ฮู้คือกัน
แซ่บๆอยู่
มามาพี่น้อง
คักอยู่เนาะ เป็นอะไรจ๊ะ ฮะ ว่าง่ายที่ท่านผู้ชมได้ยินรออยู่ในคอแบบ
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แสบแห้งจนเว้าบ่ออก โอ้
<laughs>
แม่นบอกผักกันคอง คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เขากระบดพอดีนี่ มันแสบแห้ง
เขาก็บ่พอกันกินซ้ำพี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บขนาด
โอ้แสบคักไอ้ลีเนาะ เป็นอะไรลูกจันแสบบ่ คักไอ้ลีเนาะ สิได้แต่ข้าวเบิดก่อนโอ้ ข้าวซองกระติบพี่น้อง เบิดคอรอ
คำสุดท้ายพี่น้อง กินคักๆเลย
คำจุดฐานนี่เขาเฮ็ดลายคำแล้วเขาบ่ออกจากเถื่อ เขาคันขูดเอาบวงขูดเอาเขาแหงอยู่ในผ้ามันท่านผู้ชมว่ามันแสบ
แซ่บพี่น้องกินอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ตอนเที่ยง หิวข้าวนำแน่พี่น้อง
มาเบิ่งเกลียงอับหับ เขาก็บ่มีเลยนี่
เอาไปไหม บ้า
คักอีหลีดอ
ก็สิได้ปิดคลิปเนาะพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามสาวนางกับครอบครัวแน่พี่น้อง บ๊ายบายเลยลูก
บ๊ายบาย เออ
บ๊ายบาย